สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะ
สาธุ สาธุสาธุสายธรรม
พุทธ บูชาธัมม
สายบารมี
บูชาสังฆ
ปู่ศรีสุทโธนาคราช
ปีทานังวรังคันธัง สีวลี
ณ ลานบั้งไฟวังนาคินทร์คำชะโนด
อาหังวันทามิ
สายบุญบารมีก็ถามมาว่า
โต อาหังวันทามิทาตุโย
ไม่ค่อยได้ไลฟ์สด นะเพราะว่า
อาหังวันทามิสัพพโส
สภาพอากาศ
พุทธ
นะที่
ธัมม สังฆปูเชมิ อาโมพุทธายะ
ร้อนบ้างนะ แล้วก็มีลมเล็กน้อย
พระพุทธไตรรัตน
นะ ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สด
ญาณ มณีนพรัตน์
อีกอย่างหนึ่งก็มีปณิธาน
สีสหัสสะสุธัมมา
นะที่
พุทโธธัมโมสังโฆ
อธิษฐานไว้ นะอธิษฐานไว้
ยะถาพุทโมนะ
ก็เลย
พุทธ
มาอัดคลิป
บูชาธัมม
ใน TikTok
บูชาสังฆบูชา
ให้สายบุญบารมี
ปีทานังวรังคันธัง
ได้เห็น นะ ได้พูดได้คุยกัน
สีวลีสมหา
แต่เป็นการ
อาหังวันทามิตุระโต
ถ่ายคลิปไว้ ใน TikTok
อาหังวันทามิทาตุโย
นะ ซึ่งบางครั้ง
อาหังวันทามิสัพพโส
ใน Facebook ก็ปิดกั้น นะ ในการไลฟ์สด
พุทธ
ฉะนั้นก็บอก
ธัมม สังฆปูเชมิ
สายบุญบารมีทั้งหลายว่า
นะโมพุทธา
นะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดที่วังนาคินทร์คำชะโนด
พระพุทธ ไตรรัตน
ให้ดูแต่ว่ามีการ
ญาณ ม ณีนพรัตน์
นะถ่ายภาพ
ศรีสหัส
หรือโพสต์งานต่างๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลบ้างโพสต์ธรรมะ
ธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ
นะ ฉะนั้น
ยะถาพุทโมนะ
สายบุญบารมีที่
พุทธ
นะ
บูชาธัมมบูชา
สร้างบุญบารมีร่วมกันมาในบารมี พ่อปู่ศรีสุทโธนาคราช
ปีทานังวรังคันธัง
นะจงตั้งใจ
สีวลีจะมหา
นะในการทำคุณงามความดี
อาหังวันทามิ
เพราะสถานการณ์
โต
โลกใบนี้นะ
อาหังวันทามิ
ที่เกิดเหตุต่างๆขึ้นมา อยู่ที่ตัวบุคคลทั้งนั้น
ทามิสัพพโส
นะเริ่มจากตัวบุคคล
พุทธธัมม
ความดีก็อยู่ที่ตัวบุคคล ความชั่วก็อยู่ที่ตัวบุคคล
นะโมพุทธายะ
ไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาใดๆ
พระพุทธ ไตรรัตน
นะสำหรับผู้ที่ศรัทธา
ญาณ ม
ในองค์พ่อปู่ศรีสุทโธนาคราช
ณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะ
นะจง
ธัมมา
สร้างความดีเป็นที่ตั้ง
พุทโธธัมโมสัง
สร้าง
ยะถาพุทโมนะ
นะแล้วนำ บุญบารมีเหล่านั้น
พุทธ บูชาธัมม
มาใช้ชีวิต
บูชาสังฆบูชา
นะ มาดำเนินชีวิต แล้วอย่าลืมองค์กุเวศ
ปีทานังวรังคันธัง
ท้าวเวสสุวรรณโน นะปีนี้เป็นปีของท่าน
สีวลีจะมหา
ที่ขึ้นมา สร้างบุญบารมีหรือช่วยเหลือ
อาหังวันทามิทุระโต
ผู้ที่ศรัทธา นะ อย่างที่บอกจงตั้งมั่นในคุณงามความดี
อาหังวันทามิทาตุโย
สร้างบุญบารมี
วันทามิ
แล้วนำสิ่งเหล่านั้น มาขับเคลื่อนให้เจริญทั้งทางโลก
พุทธ ธัมม
และทางธรรม
สังฆปู